จะเย็นนะลูก ไป ไป หนัง อีหนังน้องอีหนังน้องแล้วลูก
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณลุงเคนสวัสดี FC ค่ะ
สวัสดีครับ
นาริตะสวัสดีแม่ๆค่ะลูกสวัสดีค่ะ
เฮ้ สวัสดีจ้านะลูกนะ เอ
สวัสดีจุ๊บจุ
อช่วยจ้านะลูก
๊บ
คนเก่ง
<laughs> สวัสดีนะคะวันนี้พาคุณลุงกับคุณหลานค่ะ มาทักทาย
หนัง
FC นะคะ
หนัง
มาทักทายแม่แม่ FC ค่ะ
นี่หนัง นอนหูบ่ลูกนอนหูบ่
เบิ่งหนัง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
อืม
วันนี้อยู่กับลุงตีนาริตะแม่จ้า นอนกับคุณลุงคุณป้าเหมือนเดิมค่ะ เพราะเมื่อเอื้อนนี่
อืม
คุณพ่อคุณแม่จะไปฉีดวัคซีนค่ะก็เลยนอนกับป้าคือเก่า
มันจะหงายได้ลูกมันจะหงาย มันจะหงายหลังเลยลูก มันจะหงายหลังเลย เอาเอา เอาม้วนไหล
เล่นค่ะเล่นม่วนหลาย
ไหว
หนูยังไม่นอนค่ะ
หนู
<laughs> สวัสดี FC 525 ท่านนะคะ
ตากไว้นะ หาข้าวหมูอยู่ ข้าวหมูตากไว้นะลูกนะ เดี๋ยวเช็ด อืม ใจ เออลุงนั่งอยู่เลย นั่งอยู่เลย นั่งหนาแล้วลูกนะ
ให้น้องใส่ชุดแบบนี้ละสวยมาก <laughs> ค่ะ สวัสดีจ้าป้าแจ๋วลุงเคนน้องนาริตา สวัสดีค่ะ ฝนตกค่ะมื้อนี้ฝนตกลิ้นทูจ้าลูกทูจ้า
เออทุจ้าเนี่ยลูกทุจ้าเนี่ย โอ้ทุจ้าวะ
สวัสดีแม่แม่ค่ะลูกสวัสดีแม่แม่ค่ะ
อื ม ทุจ้านะลูกนะ
ทูจ้า
อืม
เอา ยายโทรมาหยัง ฮัลโหลยาย
อีหยังอีหยัง
ผู้ใดเกาะ
มาเนี่ย
ผู้ใดเกาะ ไผเกาะ ผู้ใด โอ้เออเออเออ เออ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  โอ้ เออเออแล้วสิบอกอีพ่อดอก
อะดือ อะดือ
เออเออเออ
อะดือนะลูกเนาะ
เออเออเออ
อะดือ
อืมอืมอืม
นิ้วผู้ใดหน่อย
เออเออแล้วสิบอกแล้วดอก
นิ้วไฟเนาะ
เออเออ
นิ้วไฟเนาะ นิ้วไฟเนาะก็สวยเห็นหรอฮะ
สวัสดีค่ะ น้องตู้ตะเป็นลูกสาวป้าแจ๋วกับลุงเคนแล้วดูแล้วน่ารักมากค่ะขอบคุณนะคะ นั่นเองก็ลุงเพิ่นค่ะ
นิ้วผู้ใดเนาะหน่อยๆนะ
คนสวยยังไม่นอนแมนค่ะยังมานอนค่ะ
นิ้วผู้ใดเนาะ
อันจะถามเบิ่งไลฟ์สดอันพ่อกับแม่เพิ่นอยู่ค่ะเพิ่น
หอมเลย
แต่งตัวเฮ็ดหยังบุมื้อนี้
หอมแก้มเลย
โทรมาหาลูกอยู่ แต่งตัวเฮ็ดหยังบุนี่
เออ แล้วลูกนะ
ทูจ้าลูกทูจ้า
จ้าลูกนะ
จุ๊บจุ๊บลูกจุ๊บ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 
ไปลูกนะ
หนูรักกันให้ทำปากจูให้ป้าดูด้วยค่ะลูก นาริตะ <laughs> เจอกันอีกแล้วนาลี่ค่ะมื้อนี้เบิดมื้อค่ะมื้อนี้ป้าแจ๋วลงคลิปแล้วก็ไลฟ์สด สาวน้อยนาริตะเล่นกับลุงเคนน่ารักค่ะพุทโธ สวัสดี FC 1,900 ท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำไปด้วยจ้า หนูไม่นอนกับพ่อบิ๊กแม่แพรวเหรอคะมื้ออื่นอันพ่อแม่เพิ่นจะไปฉีดวัคซีนค่ะเพิ่นก็เลยพักผ่อนเนาะค่ะน้องก็นอนกับป้าคือเก่า
คิดถึงที่โลกป่ะอ่ะนอนหูบ่ลูกนอนหูบ่
น้องนอนกับคุณป้าเหมือนเดิมค่ะ
นอนหูนอนหูบ่
แม่เพิ่นก็ฮับไปเล่นน้ำอยู่ค่ะมื้อนี้
นอนหูแล้วพอลูก นอนหูอ่ะนอนหูนอนหูเนี่ย นอนหูได้แล้ว
ลุงเลี้ยงหลานน่ารักดีขอบคุณนะคะ
อืม
เพิ่นกำลังติดลุงเพิ่นค่ะอย่างนี้แต่ว่าติดป้านี่ติดคักแล้ว ลูกไปไสก็บ่ได้
อืม
เฮาแต่มีมื้อนี้แหละเล่นกับลุง <laughs> บ่ติดป้าปานใดมื้อนี้ หนู ป้าแจ๋วกับลุงเคนฉีดอยู่ค่ะวันที่27ค่ะคุณหมอนัด27กันยาค่ะคุณป้ากับคุณลุงไปฉีดวัคซีนค่ะ
อืม
หนูนอนกับคุณป้าคุณลุงค่ะคุณแม่คุณพ่อไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้ต้องนอนพักผ่อนเยอะๆ
นอนหูลูกนอนหูนอนหูนอนหูเด้อนอนหูเนี่ยแล้ว นอนหูเนี่ย นอนหูลูกเด้อ นอนหู
ลงตุตะวันละ10รอบเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ ยายทวดโทรมาอัน เพิ่นอันเขาเจ้าโทรมาเล่างานค่ะงานศพ อันพี่อ้าย
เนาะ
พี่หญิงนะคะ พี่หญิงที่เพิ่นมาเต้นนำแพรวพราวนะ เพิ่นโทรมาเล่าเพิ่นเสียชีวิตนะค่ะ สวัสดีค่ะป้าแจ๋วลุงเคนสวัสดีค่ะ อ่ะกดลูกกดดูสิคะหนูกดเป็นไหมคะ
ก็ให้ลูกฟังในลูกแล้ว
หนูกดเร็วๆนอนกับป้าลุงยาวไปเลยแมนค่ะ โอ้ยเก่งมากปรบมือด้วยค่ะ
ตบมือแต่แต่ตบมือแต่แต่ ตบมือแต่อ่ะ ตบมือแต่แต่หลานเจ้าผู้ใดที่เก่งวะ หลานเจ้าผู้ใดเนาะ
นอนในคอกแล้วรอบนี้แมนค่ะนอนตั้งเมื่อคืนแล้วค่ะ <laughs> ป้ากับลุงพากันหามคอกมาเอาไว้หม่องนอนเพราะว่า ย่านนั้นลอยหลับนี่จากหลานบาหลานสิข้ามไปตัวถีบนะค่ะ
โอ้เอาผ้าห่มมา
ก็เลยเอาคอกมานอนไว้ ใครตัดผมให้หนูน่ารักจังคุณแม่ค่ะคุณแม่ตัดข้างหน้าให้เป็นหน้าม้าเลยค่ะดูสิคะ หนูฉวยไหมคะ <laughs> อ่ะหนูฉวยไหมคะ
ผ้าห่มป่าสีแดงบ่
รู้เรื่องจริงพออะไรก็ยกมือสวัสดีค่ะน้องเพิ่งจะนาริตาเริ่มจะหูจากความแล้วค่ะเริ่มจะสวัสดีเป็นแล้ว คุณลุงไม่ค่อยอยู่นาริตะก็เลยคิดถึงมากแม่นค่ะลุงเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาว่าง คุณลุงเพิ่งจะกลับบ้านไววันนี้แหละค่ะ น้องกะย่างได้ประมาณ3 4 5 ก้าวแล้วค่ะ มันเป็นบางมื้อเด้อค่ะบางมื้อก็ย่างอยู่เบิดมื้อ
เออเออเออ
บางมื้อก็บ่ย่าง
นี่
บางมื้อก็บ่ย่าง
นี่ นี่นะลูกนะนี่
พี่เคสนอนอยู่กับคุณแม่แพรวพราวค่ะกับคุณยายทวด
นี่
น้องเดินแล้วค่ะเดิน4 5 ก้าวแล้ว
นี่
เป็นตาฮักแท้หนูน้อยหูจักความติดปากกับลุงคัก <laughs> ทำไมมานอนกับป้าคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่หนูไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้ค่ะ คุณพ่อต้องพักผ่อนค่ะกับคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเบิร์ดโควิดพ่อกับแม่เดินสายยาวเป็นลูกป้าแจ๋วกับลุงเคนแล้ว <laughs> โควิดเป็นตะเบิดง่ายบ่ล่ะค่ะ โควิดเป็นตะเบิดง่ายบ่ วันเดียวกันเลยวันที่27เข็มที่2จ้าป้าแจ๋วกับลุงเคนเพิ่งจะฉีดเข็มแรกค่ะ ฉีดอันนี้ยังก็เฮ้อคุณลุงเฮ้อ
ไฟเซอร์ป่ะ
บ่แม่นซีโนฟาร์ม
เอาซีโนฟาร์ม
ฉีดซีโนฟาร์มค่ะอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซื้อให้ <laughs> ที่แรกก็จะว่าจะบ่ฉีดได้ยานมาเอาไปมาเลยเปลี่ยนใจค่ะตูตะคือเลยมานั่งกับป้าค่ะวันนี้ คุณพ่อคุณแม่จะไปฉีดวัคซีนค่ะ
กินไปนี่กินไปหน่อย
ดีเลยค่ะลุงเคียนก็ได้ลุงเคียนสวัสดี FC หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ว้าวหัวควันคุณลุงมาดูเดี๋ยวคุณหัวควันคุณลุงแล้ว ที่รู้หัวควันคุณลุงแหละ ฮะ
สวัสดีจ้าป้าแจ๋วน้องนาริตาสวัสดีค่ะย่านหัวเขาด่านบ่ค้านได้อีหนูนาริตาตอดเอาแมนค่ะ อิหยังล่ะลูก
อืมโอ้ โอ้นั่งเล่นซื่อหรอกนั่งเล่นซื่อแล้วลูกนะ
ค่ะไปฉีดอยู่ค่ะวันที่27ค่ะหมอนัด นาลียายไฟมาแล้วลูกเพิ่นไลฟ์สดแล้วบ่ค่ะเพิ่นโทรมาอยู่ว่าท่านถ้าเบิ่งไลฟ์สดเด้อเพิ่นว่า คืนวันที่26พ่อแม่ไปคอนเสิร์ตกลุ่มปิดศิลปินภูไทยแล้วนาริตาจะนอนกับใคร อันบ่อึดดอกค่ะพวกป้าพวกนี้เพิ่นอยู่อยู่ค่ะพวกป้า ลางเทื่อก็จะให้ป้ามาเบิ่งแทนเนาะค่ะป้าแม่ยายสุก นอนดึกแท้คนสวย ลางเทื่อก็จะให้น้องเอเอาค่ะ ลุงเคนเลาย้านร้านเลาล้มเฝ้าบ่ห่างเลยว่าซั่น <laughs> คุณลุงมาเอาผ้าออกหน่อยนะ มาเอาผ้าออก เอามาไว้พี้ เอาไว้กลางๆก็ได้ เดี๋ยวเทื่ออีหนูย่างมันจะนี่ <laughs> เป็นลูกป้าแจ๋ว ลุงเคนแล้วหนูนาลี่ คุณตาก้านไปไหนไม่เห็นเลย มื้อนี้ป้าแจ๋วถ่ายคลิปกับคุณตาก้านอยู่ค่ะ แต่ว่าป้าแจ๋วทันได้ลงค่ะ ลืม อัน ป้าแจ๋วถ่ายหลายคลิปหลายเทิงไลฟ์สดเนี่ยก็ลืมลง <laughs> ถ่ายไว้ ลุงเคนเอาหลานหน่อยดีค่ะ หลังคงดีครับ ชิโนฟาร์มดีครับ ผมฉีดชิโนฟาร์มคือกันจ้า อันหลังฉีดแล้ว อันคงมีอาการข้างเคียงบ่ค่ะ ชิโนฟาร์มนะ มีอาการข้างเคียงไหมคะ สวัสดีค่ะ FC 3,300 ท่าน สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า ป้าแจ๋ว สวัสดีค่ะ คุณนก นี่แหละค่ะ ย่างลูก ย่าง ย่าง ย่างมาหาป้ามา โอ้ย ฟังปากเพิ่น อะตุตุตะ <laughs> เพิ่นเห็นโดเรมอนเพิ่นเลยนะ ตัวอยู่ข้างนอกอะ สิพาลุงกับป้านอนตีใดนอนนี่ตา เมื่อคืนนี้น้องนอน น้องนอนตะเว็นค่ะ เมื่อคืนน้องนอน 4 ทุ่มจ้ะค่ะ ได้ยินข่าวว่าหมอลำเริ่มเล่นเดือนพฤศจิกาจ้า ว่าซั่น โอ้ โควิดทันได้เซาเลยล่ะค่ะ โควิดยังไม่หายเลยค่ะ บ่มีค่ะป้าแจ๋ว ว่าซั่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปั๊บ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  ลูกนะ มา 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 ลูกมา
ปวดหัวนิดหน่อย อาจจะเป็นนำอันบางคนเนาะค่ะ บางคนเขาเจ้าก็ว่าบ่เป็นหยัง ลางคนก็ว่าปวดหัวนิดหน่อย พ่อกับแม่น้องนาริตะขยันเนาะจ้า บ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ <laughs> ไลฟ์สดอีกแล้ว ว่าซั่นค่ะ เพิ่นกำลังอัน งานหลายค่ะ เดี๋ยวนี้ พ่อกับแม่หนูกำลังงานหลายเนาะลูกเนาะ เป็นลูกลุงกับป้านาริตแล้วนาริตะ อาการข้างเคียงบ่มีจ้า มีแค่ปวดแขนจ้า จ้า บ่มีดอกป้าแจ๋ว หนูครบสองเข็มแล้วจ้า วันนี้แม่แพรวเป็นหมอดูค่ะ <laughs> โอ้ย บ่แม่นสิได้ปิดไลฟ์ไปเบิ่งอันแม่แพรวไลฟ์สดแล้วบ่บาดนี้ <laughs> หลังฉีดบ่มีหยังจ้าป้าแจ๋วจ้า หนูจ๋า หนูไปเบิ่งอีแม่แพรวไลฟ์สดบ่ลูก หึ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะป้าแจ๋ว ลุงเคนก่อนไปฉีด แม่นค่ะ อันก่อนไปฉีดมื้อหนึ่งเพิ่นให้พักผ่อนแบบเต็มที่เลย อีหนูคือจั่งบ่อยากนอนนี่ล่ะลูกมื้อนี้
อื
หนูจ๋า
แล้วมันมันนะลูกเลย แล้วมันมันนะ แล้วมันมันนะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวคุณลุงเอามาหรอก
สำหรับคำแนะนำค่ะ
เดี๋ยวไปหาเลย
<laughs> พ่อบิ๊กป้าพ่อบิ๊กคุณแม่ตลกอีกแล้วจ้า
ยังไปเลย
โอ้ยอยากเบิ่งไลฟ์สดได้บาดเนี่ย <laughs> ไม่มีอาการอะไรเลย ขอบคุณค่ะ เอาเป็นลูกเลยป้าแจ๋วจ้า
โอ้ยนั่งมันลง
ปวดเบิ่งหนังคนนัง
นั่งนอนเลย นั่งลูก
คุณเรียกคุณลุงคนว่า หิวตลอดเลยหลังฉีดว่าซั่นโอ้ยพี่เต้าน้ำหนักขึ้นหลายโลด้วยเนี่ย <laughs> หลังฉีดกินข้าวแซ่บว่าซั่น FC ว่า
เออ
อย่างเพิ่นว่าก่อนไปฉีดมื้อหนึ่ง อันต้องงดชากาแฟ ลูกว่าซั่นลุงเคนก็งดดื่มทุกอย่างเลยนะว่าซั่นเพิ่นว่า ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆค่ะ วันนี้แม่คนสวยเป็นหมอขำคักแวบไปดูไลมาว่าซั่น <laughs>
มาครับคุณลุงมามามายังผิดเด้อ ยังผิดเด้อยุ่งกัดเนี่ย ทางมียุ่งมาหาลุงเด้อ
นานเฮ็ดหน้าคือจั่งสิปวดขี้เนี่ย แม่แพรวกะไรคือกันจ้า ป้าแจ๋วเปิดทำช่องให้ลุงเคน ลุงเคนเฮ็ดช่องอยู่บ่
แล้วลูกมา
ลุงเคนเพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่า อันให้ป้าแจ๋วเฮ็ดให้มันพอปีก่อนว่าซั่น เพิ่นอยากจะนำก้นว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ลุงเคนน้องนาริตะจัง จุ๊บจุ๊บนาริตะ เบิ่งหน้าเพิ่น
เป็นหยัง
ตุ๊ตามาให้น้ากัดขาหน่อยลูก
ตีนผู้ใดนี่ตีนไผนี่น้อยนี่ตีนไผนี่ ตีนไผนี่ ฮะ ตีนไผนี่เอามาหาพ่อลุง ฮะพ่อลุงมา ลูกกินมามาบ่ลูกกินมามาบ่
แม่หมอแพรวพราวว่าซั่น
เรียนเก่งเลย
อะไรคะ อะไรคะ นาริตะตังทำอะไรหนูนอนเล่นค่ะ
ลูกกินมามาบ่ลูกกินมามาบ่ มามาบ่มามาบ่
ยายทวดก็เล่นกับหมอดูแต่เอา เขายายทวดกับอะไรให้กันบ่ค่ะ กำลังเป็นหมาน้อยแล้วค่ะ
นั่งนั่งนั่ง
<laughs> น่ารักมากจ้าน้องนาริตะ น้องโชคดีมีคุณป้าช่วยเลี้ยงค่ะ จะเอาของเล่น
นั่งลูกนั่งนั่งนั่ง ไปใช้ ไปใช้นอ
สวัสดี FC 2,100 ท่านนะคะ
ไปใช้ลูกไปใช้ไปใช้ เอ้ย
เอาย่างลูก ย่าง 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 เปิดเลยจ้ะป้าค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ลุงอยู่ค่ะ เพราะเพิ่นไปส่งโรงสี เพิ่นจะได้ถ่ายเอามาให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะ ยามไปส่งโรงสี ช่วงนี้ป้าแจ๋วแฮงบ่ค่อยได้ไปนำคุณลุงเนาะค่ะ พอได้ถ่ายคลิปมาฝาก ป้าแจ๋วฟ้าวไปเบิ่งแพรวพราวยายทวดแสดงนำค่ะ เดี๋ยวป้าแจ๋วปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าแจ๋วไปเบิ่งคุณยายทวดแสดงตลกก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า เดี๋ยวป้าแจ๋วมาไลฟ์ให้เบิ่งใหม่ ถ้าน้องยังบ่นอนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีเอฟซีค่ะ
สวัสดีครับ
นาริตา สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ ทูจ้า
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ทูจ้า ยิ้มสวยๆค่ะ ยิ้มสวยมากค่ะ คุณหนูของป้า สวัสดีนะคะ
คือทูจ้าเป็นนะหนู
เก่งค่ะ